คำนี้เพลงอะไร
คำแรกนะครับ
ครับ
ครับ
ต้อง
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 ต้อง ต้อง
ต้อง
ต้อง
ต้อง ต้องคำต่อไปแล้วแหละ คิดไม่ออก
โอเคงั้นไปคำที่สองนะครับมา
โอ้โห
ต้องมา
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 ต้องมา ต้องมา ก็คงต้องมาสักวัน
ต้องมา สักวัน
มันมันต้องมีไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ใช่ปะ
ต้องมา
ใช่
งั้นคำที่สามนะครับคอย
ต้องมาแล้ว ต้องมาคอย
ต้องมาคอย
ใช่
ต้องมาคอยปวดเฮดอะไรนั่นปะ
เออที่พูดมาถูกหมดเลยต้องมาคอยปวดสี่คำแล้วนะ
เฮ้ย ต้องมาคอย
เมื่อกี้พูดออกมาแล้วด้วยแปล
ปวดหัว
ปวด
แปลแปล
กุ้มเฮด
หัว
เออ
กุมเฮด
เนี่ยห้าคำแล้ว
กุมฮาร์ด
กุ้มฮาร์ด
ถูก
ต้องมาคอยปวดหัวกุมฮาร์ด
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเออ
เฮ้ยเพลงอะไรวะ ฟังตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาเพลงอะไรวะ
ถ้าแบบคำต่อไปอ่ะคือชื่อเพลงเลย
จริงเหรอ
จริง
คอยปวดหัวกุ้มฮาร์ด
กุหลาบละเด้อ
เออ
กุหลาบ
ของของของศิลปิน
เนี่ย ของใครวะ
ของ ชื่อจำชื่อผู้หญิงไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่า feat กับ Fucking Hero
ถูกต้อง
เอ
feat กับ Fucking Hero แต่
อ
feat กับก้านตองทุ่งเงิน
เอ
การตองทุ่งเงิน
อ
ใช่แล้วก็
ไม่รู้จักเออ
X กับสรันนั่นเอง
ใครรู้ก่อนนะ
ใครรู้ก่อนนะ
คอมเมนต์นะครับเออ
คอมเมนต์เลยคอมเมนต์